ครับชาวเน็ตครับวันนี้มีพ่อลูกอ่อนมาตัดผมเนาะ
สวัสดีครับ
พ่อลูกอ่อนมาตัดผม
เดี๋ยวจกปาก
พ่อลูกอ่อนนี่มาตัดผมทรงอะไรนะ ตัดรองทรงเนาะครับเนาะ
ตัดลองตัดลองทรงครับ
อ่าให้ให้นายคุยกับชาวเน็ตด้วย
ตัดลองทรงเนาะ
อ่า ตัดรองทรงเนาะ
เอาทรงไหนหนูยาวทรงไหน
เออเอาทรงไหนว่ามาให้คุยกันเน็ตดาเออนะ
หนูหนูอยากตัด เออ
นี่รองทรงเขาตัดอย่างนี้ครับเนี่ยขึ้นระหว่างคิ้วระหว่างหูระหว่างตาเนี่ยให้ได้สามเหลี่ยมแล้วก็ปื๊ดอย่างนี้เลยด้านหลังกับหลังใบหูนี่ เฉียงสี่สิบห้าองศาเนี่ยอย่างนี้ปื๊ด ทำให้ดูนะครับนี่ นี่พ่อลูกอ่อนนะครับนี่พ่อลูกอ่อนมาตัดผมแม่ก็ให้เอาลูกมาด้วย
มองบนมองบนเลย
<laughs> ก็ไม่ยากแล้วครับมีเด็กมีอะไรมาก็อย่างนี้แหละพ่อกับลูกเขาอยู่ด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ชาวเน็ตก็ต้องเข้าใจว่า พ่อเอาลูกแม่ก็ทำกับข้าวแล้วกลับไปบ้านก็ได้กินข้าวเนาะ ให้ลูกมากับพ่อด้วยลองตามด้วยใช่ไหมใช่ลองตามไหม
ไม่ต้องตามเดี๋ยวหนูจะไปให้พ่อวะ
เออ น่ะทีนี้เราดูข้างหลังนะครับนี่ ดูด้านหลังนี่ตัดรองทรงธรรมดาก็คือกึ่งกลางใบหูนี่ไม่ต้องใช้ฟันรองเลยครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนขยัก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 อย่างนี้นี่นี่ผมยังไม่ตัดมันจะเป็นอย่างนี้นี่ ถ้าผมตัดมันจะเป็นอย่างนี้คือรองทรงนี่กึ่งกลางใบหู ปึ๊บ ชาวเน็ตเขาถามมาว่า คนเป็นพ่อลูกอ่อนมาตัดผมได้ไหมว่าได้ครับช่างอ่อนว่าได้ก็เลยให้เอาลูกมาด้วย ชาวเน็ตก็ต้องเข้าใจว่าลูกกับพ่อมันห่างกันไม่ได้ จำเป็นจะต้องเอาลูกมาด้วย
หนูตัดกับผม
ครับ อืม
ตัดกับผม
นี่ให้ดูข้างหลังนะครับเนี่ยปึ๊บ กึ่งกลางใบหูคือขนาดนี้ แล้วก็เอาหวีเฉียงเฉียงเฉียงอย่างนี้ ดูนะครับ
เดี๋ยวรอขอแป๊บนึง
อ่าให้นั่งคุยกันได้คุยได้คุยกับชาวเน็ตได้
รอขอแล้วผม เนาะ รอขอแป๊บนึงเนาะ ครับ
ครับ บอกแม่ก็ได้บอกว่าแม่ครับผมไปตัดผมกับพ่อมาแล้วว่าไงคุยกับแม่อย่างนั้น อืม แม่ว่าผมเท่ไหมว่า
อืม
ผมไปกับพ่อผมได้ลง YouTube กับปู่อ้อนว่ะเนาะ
อืม
ปู่อ้อนปู่อ้อนชออ้อนกันงาเนี่ยเอาฉันตัดผมด้วยได้ลง YouTube ด้วยว่ะเนาะ เพราะว่ามาจังหวะพอดีเลยช่างอ้อนว่างพอดี วันนี้ก็วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่กุมภาก็เป็นวันแห่งความรัก ก็เลยพ่อกับลูกเขารักกันเขาก็เอาลูกมาตัดผมด้วย นี่ให้ดูฝั่งซ้ายนะครับนี่ ปึ๊บนี่ ฝั่งซ้าย
คิดจะพอแล้ว
อืม
แม่ไม่คิดแม่เลย
อืม เห็นไหมอืมติดแม่เลยนะ นั่นเห็นไหม การตัดเทคนิคง่ายๆของช่างอ้อนก็คือเฉียงหวีสี่สิบห้าองศาตัดกับลำตัวหงายฟันหวีสามสิบนั่นแหละครับแต่ทำบ่อยๆได้หลายครั้ง จะจะสวย ให้ดูข้างซ้ายนะครับเนี่ย สมมติข้างซ้ายนี่เราก็ไถขึ้นไปอย่างนี้ปึ๊บ นี่แล้วก็เอาหวีเก็บ ให้ได้ติ่งเหนือริมใบหูเหนือคิ้วมันจะได้ฉากพอดี ปึ๊บ เป็นทรงจอยเนาะภาษาโคราชก็เรียกว่าเป็นทรงรองทรงกลาง นั่นให้เห็นหน้าลูกด้วยเห็นไหมเออสวยด้วย ชื่ออะไรนะนาย
ซีซานครับ
ฮะ
ซีครับตอนนี้บอกบัวเนอะซีอะไร
เออ บอกครูออนมาชื่ออะไรเอ่ย
ซีครับ
อืมเข้าท่า
นี่ตันขุนเฉยๆนะ
เข้าท่าเข้าท่าถ้าไม่งั้นจะจะจะลิงกว่านี้อีกเนาะ
วายสุดยอด
<laughs> เกิดเกิดได้จักปีล่ะ
เยส มีหน้านี่ก็สาม
เออมีนาเนี่ยสามปี แต่ยังไม่ได้เข้าปหนึ่งเขามีนาแล้วเนี่ยเนาะ
ตอนนี้อยู่อนุบาล
อนุบาลสองอบต
อบต อนุบาลหนึ่งอบต
อืม
ประมาณที่ขาย
อืม นี่ครับวิธีตัดหลังใบหูนี่กดใบหูนิดนึงหงายฟันหวีอย่างนี้ หงายอย่างนี้ อืม อืม
ไหน
อืม
มห้าอย่างนี้มห้า
อืมมองพัดลมมองพัดลม
มห้า มห้า
น่านน่านน่าน
เออ เป็นไงพอเพื่อนไหม
ไม่เพื่อนนั่น
พอเพื่อนไหม
นั่น นะครับ
เอออยู่
ให้ดูข้างหน้าข้างหลังนะครับนี่ตัดเสร็จนี่ดูดูด้านหน้าเห็นไหม
ยอมอยู่ อืม
หน้าตาพ่อลูกอ่อนเนาะดูลูกเขาน่ารักมากเลยนะครับทีนี้ผมส่วนบนจะตัดยังไง เดี๋ยวผมบอกให้ดูนะครับ
อืมเดี๋ยวจะตัด
ให้ใช้หวีอีโต้ หวีอีโต้ตัดให้ความยาวข้างบนนี่ยาวสองสามนิ้ว
เดี๋ยว
ทำอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บด้านหน้าให้ออกนิดนึง นั่น พอพ่อลูกอ่อนตัดผมเขาก็ต้องเอาลูกมาด้วยอย่างนี้แหละครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ
นู่นนะดูใครอยู่ในกล่อง
อืม
นะ
ให้ดูชัดๆเลยเห็นไหม
เอ้ยตาเอ๋
คือเจ้าเอ๋เลยยกมือบายบายให้แม่ด้วย
เอ้ยบ๊ายบาย
อ่ายกมือบายบายให้แม่ด้วย
ใครอยู่ในกล่องหนู
อ่า อ่า นั่นเห็นไหม
พี่
ครับนี่คือรองทรงกลางครับในวิธีขึ้นด้านบนนี่ยาวสองนิ้วสองนิ้วครึ่งเสร็จแล้วให้ดูรอบหัวเลยนะครับปื๊ด นั่นให้ดูด้านหลังด้านหน้าเป็นอย่างนี้เลยครับรองทรงกลาง ครับทีนี้ก็เหลือแต่กันกับแต่ง โกนเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ